วันนี้จะมาทำเมนูต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาของเขาแล้วดี <laughs> หนาวๆแบบนี้ต้องซดน้ำร้อนๆค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยข้าวสิแกงบอกเออใส่ปลาดุกค่ะปลาดุกขึ้นจากสาเฮาคือเก่านั่นแหละอิหยังบ่มีหยัง <laughs> ตาฝาดไปเองนะคะมา หม้อตั้งน้ำให้มันเดือดเลยแล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้วเราก็สิใส่บักพริกลงไปค่ะนี่พริกกระเทียม ดูนี่ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อนแล้วก็นึง แล้วเราก็สิใส่ปลาลงไปเลยจ้ะน้ำเดือดๆเลยนะคะ ฟดบัวบัว ว้าวว้าวว้าว เราก็สิปิดฝาไว้สักครู่หนึงแล้วเราก็สิมาใส่อันนี้ลงไปเพราะว่าถ้าเราใส่ลงไปเลยเดี๋ยวปลามันสิมันสิคาวค่ะทุกคนปิดฝาไว้ก่อนแป๊บนึง พอแล้ว <laughs>
แล้วจะปิดทำไม
ปิดพอเป็นพิธี เดี๋ยวเอาเล่นซื่อๆให้ปลามันแบบว่า มีความสุขจักหน่อยหนึ่งก่อน
แมงปลามันมีความสุขบ่
บ่มันเศร้ามันโศกจ้ามันเป็นอิหยังบ่แม่น ให้ปลามันสุกได้ไหมว่าสุกกินได้โอ๊ย
อ๋อโอเคโอเค
ยังก็บ่รู้เด้อ ห่วย ต้องให้บอกอธิบาย อันนี้ปลามัน มันบ่ต้องคั่วได้หลายหรอกเนาะ เราสิใส่ลงไปเลยค่ะผักแล้วเราก็สิรอให้มันเปื่อยทั้งคู่ทั้งผักทั้งปลาเอออ่ะใส่ลงไปเลย นี่ แล้วเราก็จะปาปิดฝาหม้อไว้ รอให้มันเปื่อยค่ะ ผักกับปลาของเราก็สุกไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเราก็จะมาปรุงเคียงค่ะเครื่องปรุงของเราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายมีแค่สิบกว่าอย่างเอง
สิกินอิหยังนี่หลายปานนี้
<laughs> มาชูรสปรุงเลย ใส่เลย
ตกใจหมด
<laughs> ตกใจอีหยังเดี๋ยวนี้ คนกันเองแท้ๆ อย่างแน่วะโอ้น้ำปลากูก็ลืม น้ำปลาค่ะ พอประมาณก่อนแล้วก็สิมาใส่ข้าวคั่วเรียบาทนี่น้ำปลาเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง ข้าวคั่วเข้าใจใส่เยอะๆ บางคนก็จะว่าใส่ให้ยังข้าวคั่วมันบ่แม่นเด้ก็แล้วแต่ ข่อยมัก <laughs> แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าก็สิใส่สองแบบ สองแบบในขวดเดียวกันไม่ใช่ <laughs> บอกไปเรื่อยอีหลีว่ะ อืม มันสิเข้มนะบ่ฮือแล้วค่อยเติมเอาเด้อ อืม เดี๋ยวเราจะมาซีมก่อน โคเลโคเลแล้วก็ซีมให้มันเข้ากัน โอ้โคเลโคเลแล้วก็ซีมให้มันเข้ากันพันมา
บ่แม่นแล้ว
เข้า
ร้อนแล้ว
โอ้ เนาะ โคเลมันเข้ากันแล้วก็ซีมเออซีมมันก่อน อร่อยแล้ว แต่ว่าเขาเติมผักขวอีกหน่อยนึง ผักขวบ่ค่อยถึง หน่อยหนึ่งพอนะ เป็นส่วน มา โอเค เรียบร้อยแล้วก็สิใส่ผักลงไปเลยค่ะ นี่ ผักอีตู หอมๆ มาคนอีกเทื่อนึงแล้วก็สิซีมอีกก่อน บัดนี้นะคล้องแท้แล้วบัดนี้ มาดูใกล้ๆหน่อย คือหน้า โอ้ได้แต่หัวปลา น่ากินมากเลยทุกคน คนเลก่อน อุ้ย บะเขือแบบ โอ้บะเขือ อีหยังเนี่ยคนนี้เป็นอีหยังบะเขือเพิ่นว่า แกงบักอื้อ เออ บักอื้อกะพ่อไปเปื่อยนี่แหละค่ะ ชิมก่อน โอ้ยเหมือนผม อ้ายอร่อย อุ้ยหอมมากเลยแซ่บ แซ่บมากเลยเลิศมากค่ะ